คุณครูคะเปิดเทอมใหม่มาวันนี้ โควิดยังมีเชื้อโรคร้ายทำลายเมืองไทย
เฮ้ยแกคือเมื่อไหร่โรคโควิดจะหมดสักที
อืมใช่วันนี้ที่ทำงานเราไม่รู้ว่าจะมีคลัสเตอร์ใหม่เกิดขึ้นหรือเปล่านะ
แต่คือยังไงชีวิตเราก็ต้องเสี่ยงอยู่ดีป่ะ ไหนจะค่ารักษาไหนจะค่าพยาบาลถ้าเราติดโควิดขึ้นมาเราจะเอาเงินที่ไหนมาจ่าย
สวัสดีครับสาวๆกำลังคุยเรื่องโควิดกันอยู่เหรอครับ ที่มิสเตอร์ประกันภัยแมนจะมานำเสนอประกันภัยคุ้มครองโควิด แบบเหมาจ่ายเจอจ่ายจบนะครับผม
ฮะเจอจ่ายจบง่ายขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ใช่ครับง่ายมากๆ ถ้าสนใจมาทำก็ได้นะครับผม
อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะครับ ผมคปภ.แมนขอบอก 5 สิ่งต้องรู้ก่อนซื้อประกัน
1. ความคุ้มครองที่สอดคล้องกับความเสี่ยงภัย 2. ความสามารถในการชำระเบี้ยประกัน 3. ใบคำขอประกันภัยต้องระบุข้อความจริงให้ละเอียด 4. ช่องทางให้การบริการและการติดต่อของบริษัท 5. การบริการหลังการขายและเงื่อนไขเสริมอื่น ๆ
อ๋อ
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจแล้วค่ะ
ทำประกันภัยกับมิสเตอร์ภัยประกันแมนปลอดภัยแน่นอน 100%ครับผม
เปิดเทอมใหม่ เปิดใจว่าไม่ลืมครู ถึงแม้ไวรัสยังอยู่ เราเคารพครู รวมใจกันสู้